เรื่องราวในบ้านของ True AF เนี่ยนะครับเราก็อาจจะเห็นบ้างว่าในบางครั้งก็มีการกระทบกระทั่งกัน โดยไม่ได้ตั้งใจแต่จริงๆแล้วในใจของพวกเขาเนี่ยยังมีความรักให้กันเสมอ วันนี้มีเพื่อนคนหนึ่ง อยากจะมาขอบอกรักและก็ขอบคุณในมิตรภาพที่เพื่อนทุกๆคนมอบให้เชิญครับ
จ๊ะเอ๋ หวัดดีนิวพอ คิดถึงนิวพอมากๆเลย แล้วก็รักนิวพอด้วยนะ ขอบคุณนะที่แบบว่าพอเขาออกไปจากบ้านแล้วก็ทำแทนเขาทุกอย่างเลย แล้วก็อยากจะบอกว่าพี่ๆอีก สิบเอ็ด คนนะคะ รวมถึงพี่มาร์คด้วยว่า ค่ะ รักทุกคนค่ะ
จากวันที่พบกัน จากวันที่พบเธอ ฉันยังจำยังตื่นตัน เธอรับฉันไว้ในใจ เธอให้ความผูกพัน ที่ฉันไม่เคยได้จากใคร ไม่เคยจะนึกเลย ไม่เคยจะหวังไกล ว่ามีใครที่รักจริง เมื่อเธอเป็นคนที่แสนดีและเธอก็เป็นเหมือนทุกสิ่งอยากขอพูดความจริงจากใจ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีกับเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจ ฉันให้เธอ ฉันให้ นิว